ผมบอกแล้วไงฮะวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดแม้กระทั่งคนดูนี่ ไอตัวโตนะไอผู้ใหญ่หัวงอกไม่กล้าพูดต้องให้เด็กนะมายืนพูดใส่เสื้อแขนสั้น ให้เกียรติสภาแม่งก็ไม่ให้แต่งตัว และทำมาคุยเป็นลูกคนนั้นเป็นลูกคนนี้เป็นลูกคนที่ลุก ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนี่ชัดเจน แล้ววันนี้นะพรรคประชาชนเห็นแล้วใครที่เลือกผมบอกแต่ก่อนสนับสนุนหน้าดูปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไว้วันนี้มาเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้มันชัดเจนแล้วนะใครที่บอกไม่สนับสนุนออกมานะครับเลขาพรรคภูมิใจไทยพูดเอง ชัยชนกชิดชอบพูดเองวันนี้ก็ผมบอกแล้วว่าคุณอนุทินก็ต้องรับผิดชอบไปนะฮะกับพรรคร่วมรัฐบาลจะเคลียร์กันยังไงนั้นเป็นเรื่องเราพูดได้แค่นี้ครับผมพูดได้แค่นี้ ในฐานะสื่อนะผมพูดได้แค่นี้ครับเพราะผมจัด จัดสดๆแบบนี้ผมพูดนะพูดตามความเป็นจริงถ้าพูดกันแบบนี้คุณพูดไปคุณเสียหายอะไรเหรอครับผมถามว่านายชัยชนกเสียหายอะไรพรรคภูมิใจไทยเสียหายอะไรไม่ได้เสียหายอะไรฮะแต่เขาพูดเหมือนเขาเสียหายนู่นเสียหายนี่เสียหายอะไรครับ เขากระโดงคุณก็มีอยู่แล้วฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดไอ้นี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะไอ้อะไรเนี่ย ไอ้ พระอะไร พระติพรพระพรอะไรเนี่ยติดคุกจริงก่อนเถอะก็คุกบ้านพ่อมึงไงมาคุกไม่จริงนะมึงไปไกลๆเลยไป อย่าให้มาอารมณ์เสียแรกๆเลยชื่ออะไรเนี่ย พระติพรอะไรไปไกลๆเถอะมึงไปเถอะ นะไปเถอะไปอยู่ไปเถอะ ไปไปบ้าที่อื่นนะ วันนี้ผมบอกเลยฮะ สบายฮะ เออคนคนนี้ก็พูดดีม็อบขยะเปียกใช่ นะครับตัวปัญหาอยู่ภูมิใจไทยครับ ให้ออกจากรัฐรัฐบาลไปเลยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของเขาพรรคร่วมไอเราผมจะไปพูดฟันธงไม่ได้แต่โดยมารยาทแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะผมจะบอกให้ฮะ ถ้าอยู่ได้นี่ก็คงเก่งนะ ผมบอกให้ เพราะอย่างนี้มันชัดเจนแล้วล่ะและออกมาพูดก่อนโดยที่เขาญัตติเขาเลื่อนไปแล้วแต่นี่เขาอยากมาพูดเพราะอะไรฮะผลประโยชน์มันเยอะฮะมันค้ำอย่าง ก็ไปดูเอาเถอะครับใครลุกป่าเขาเขากระโดงก็ว่ากันไปนะวันนี้มันชัดเจนเห็นกันยังไงนะฮะ โดยเฉพาะคุณอนุทินชาญวีรกุลนี่ผมต้องเอ่ยชื่อท่านเลยว่ารองนายกโอ้โหวันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงจะตอบนักข่าวยังไงในเมื่อลูกชายเจ้าของเขากระโดงเขาออกพูดมาแบบนี้ นะครับ ของเขากระโดงออกพูดแบบนี้ออกมาแบบนี้แล้วมันจะอยู่กันยังไงฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็บอกแล้วครับวันที่นายกเข้าไปนู่นนะก็คงไม่ราบรื่นนะครับพอไม่ราบรื่นก็สั่งลูกมาพูดแต่ไอคนที่อยากเป็นผู้ใหญ่เสือกไม่พูดมาให้ลูกพูดก็ไม่เป็นไรหรอกครับครับก็บอกว่าถ้าคนสู้จริงนะฮะนักสู้จริงก็ต้องเปิดหน้าฮะนี่เขาเอามากำบังไว้ก่อนนะครับวันนี้แน่นอนแล้วครับว่าเราชัดเจนฮะผมบอกให้แล้วใครจะปฏิเสธไม่ได้นะแล้วไม่ต้องมาด่าผมนะคนจะอยู่ฝ่ายนู้นอยู่ไป แล้วผมจะพูดด้วยว่า Entertain Complex เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยถ้าพูดฟังท่านพลเอกประยุทธ์ต้องอภัยต้องเอ่ยนามท่านเป็นประธานองค์เป็นองคมนตรีไปแล้วขอโทษไม่ใช่ประธานนะเป็นองคมนตรีไป แต่ก็เห็นด้วยนะในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนดำริเรื่องพวกนี้มา Entertain Complex เนี่ยพวกนี้จะมีบ่อนการพนัน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแต่เคยอธิบายกันไปแล้วโดยเฉพาะ พรรคก้าวไกลฮะเห็นพ้องต้องกันหมดเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขามีคลิปออกมาหมดเห็นพ้องต้องกันทุกอย่างว่ามีนี่เห็นด้วยกับมีการมี Entertain Complex นะครับเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จะมีทั้งคาสิโนมีนั่งเนี่ยเราเห็นด้วยเราพยายามผลักดันแล้วเราตระหนักดีเราต้องผลักดันไปดูฮะ ก้าวไกลตอนนี้มาเป็นประชาชนนะกินอะไรมาไม่ทราบไปไปมามาวันนี้นะครับโอ้ยออกมาแอนตี้เพราะตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาลไง นะฮะ ไม่ได้เป็นรัฐบาลไง เห็นไหมครับแล้ววันนี้เขาเอาออกมาหมดแล้วก็ลากไส้ออกมาหมดแล้วแต่ละคนแต่ละคนไม่ว่าเป็นโลมไม่ว่าจะเป็นในโลมไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร นะครับรังสีมันโรมก็พูดโอ้ยดีไอ้หนุ่นไอ้ดีดีโอ้ยดีพอตอนนั้นพูดอย่างนี้พอมาตอนนี้ครับกูไม่พูดแล้วกูเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปคุยเรื่องนู้นไปคุยเรื่องนี้แล้วก็ไม่เอาครับ Entertain Complex Complex เนี่ยพวกเนี้ย ซึ่งสิ่งอย่างนี้เนี่ยต้องไปดูไส้ในว่าเขาดีอยู่แล้วมันมีอะไรดีๆที่ประเทศเราเนี่ยมันจะได้อะไรกลับมาเศรษฐกิจจะดีแต่คนไปมองว่าเป็นการตั้งบ่อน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 บ้านพ่อมึงบ่อน นี่เขาไม่ได้เรียกบ่อน ถ้าบ่อนเถื่อนนะใช่ บ่อนเถื่อนนะไอ้พวกฟอกเงิน นะ นะฮะคนเขาก็บอกไปก็อยู่กันไปก็แล้วกันนะครับสองพรรคนี้ไปอยู่กันเถอะแล้วแต่ผมบอกแล้วไงฮะวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดแม้กระทั่งคนดูดิ ไอ้ตัวโตนะไอ้ผู้ใหญ่หัวงอกไม่กล้าพูดต้องให้เด็กนะมายืนพูดใส่เสื้อแขนสั้น ให้เกียรติสภาแม่งก็ไม่ให้แต่งตัว แล้วทำมาคุยเป็นลูกคนนั้นเป็นลูกคนนี้เป็นลูกคนที่ลุกป่าดิใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนี่ชัดเจน แล้ววันนี้นะพรรคประชาชนเห็นแล้วใครที่เลือกผมบอกแต่ก่อนสนับสนุนหน้าดูปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดีอย่างนั้นดีอย่างนี้วันนี้มาเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง ความจริงมันต้องความจริงมาพูดนะความจริงแน่นอนนะมันเป็นเรื่องจริงต้องพูด นะถ้าไม่พูดมันก็ไม่ใช่ดิครับนะครับแล้วก็ว่า ไอ Entertain Complex อะไรเนี่ยที่ว่าเนี่ย มีมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วไม่เห็นมีใครออกมาไล่พลเอกประยุทธ์ไม่เห็นมีใครมาไล่เลยตอนนั้นเงียบกันหมดแต่พอวันนี้ พรรคเพื่อไทยเอาขึ้นมาทำต่อดันบอกมามีมาแอนตี้ไม่เอาอย่างงู้นอ้างเขาไม่ใช่เรียกบ่อน แล้วก็ไม่มีแล้วครับไอ้คนที่ไอ้เปิดไอ้ป่องจะเข้าไปเล่นไม่มีทางแล้วฮะ เขาเรียกว่าสถานที่มีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนั้น นะครับ Entertain Complex ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรมีโรงละครมีโรงหนังมีอะไรต่อมีอะไรที่จะอยู่ในเป็น area ที่สำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเลย ผมก็พยายามพูดอะไรที่มันบอกว่าวันนี้บ้านเราประเทศเราเราก็ต้องยกประเทศเราให้ขึ้นระดับอินเตอร์แต่ไอคนที่มานั่งเข้ามาดูมันไม่อินเตอร์ไงไม่อยากยกยกประเทศให้ตัวเองให้อินเตอร์ขึ้นมาเพราะไอ้พวกนี้จะเอาแต่ความมาถ่วงแต่ความเจริญของบ้านเมือง ผมว่าวันนี้กูก็เป็นกระบอกเสียงชนเนี่ยแหละ ไม่สนหรอกครับ นะใครที่คิดว่าอะไรใครคิดว่าอะไรผมพูดอย่างนี้ใครเห็นด้วยกับผมมาเลยฮะแสดงมาเลยเห็นด้วยกับผมก็ยกมือมาเลย นะครับ ให้ดอกไม้ให้ดอกกุหลาบได้ให้หัวใจมาเลยเห็นด้วยกับผมอ่ะ บอกให้เลย โธ่ผมนี่ของผมพูดจริงๆตรงไปตรงมาดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีอยู่แล้ว ลุกป่ามดีไหมล่ะเอาเปล่า ลุกป่าดีเหรอ ชอบเหรอ แหม ชอบเหลือเกิน คนลุกคนป่าคนลุกป่าเอามาทำเป็นของตัวเองชอบเหลือเกิน แต่ไอ้ของดีๆที่ไม่ต้องอะไรชอบไม่เอา เข้ามายังเชื่อมต่อไม่สำเร็จ เอาเชื่อมใหม่ อืม มันก็แปลกนะ ผมก็ไปเชื่อมเดี๋ยวคุณต้อยยุ้ยอยู่ไกลไหมเนี่ย <laughs> เข้ามาสักทีเข้ามายังเชื่อมต่อไม่สำเร็จอีก เห็นไหมวันนี้มันแปลก พยายามเชิญบ่อยๆ ใครเข้ามาก็กดกันก่อนนะเดี๋ยวพยายามเชิญน้องเต้ยยุ้ยเข้ามา เข้ามาก็หลายๆครั้งหน่อยวันนี้สัญญาณมันไม่ดีเชื่อมต่อไม่สำเร็จอีกเออมันก็แปลกนะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันใหม่ พยายามเชิญบ่อยๆ ใช้อีกเครื่องหนึ่งอะเครื่องบางทีมันก็ร้อน เดี๋ยวมาดู พอนี้ไลฟ์ไลฟ์เอาเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งไลฟ์เป็นเรื่องนี้เชื่อมต่อไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ยังงงว่าไม่เข้าใจ อ่ะเชิญใหม่ ครับก็ประเด็นต่างๆนี่ครับผมพูดได้หมดแล้วเดี๋ยวดูว่าคุณต้อยยุ้ยเข้ามาจะมีประเด็นอะไรกันมั่ง นะครับแล้วเราก็ยังอยากจะบอกครับ ว่าพวกเราเนี่ยเราเป็นคนไทยเราต้องเอาความเจริญเข้ามาประเทศไทยฮะอย่าเราอย่าไปคิดว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่มอมเมามันไม่ใช่หรอกครับมันเป็นสิ่งที่จะนำเงินตราเข้าเข้าประเทศไทย ส่วนของเรื่องงานคาสิโนอะไรเนี่ยมันแค่ปลีกย่อยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสายสายบันเทิงสายหาเงินสายกิจการค้าหมดเลย เท่านั้นเองอะครับ นะไปคิดกันอย่างงู้นไปคิดกันอย่างนี้อย่าไปเชื่อครับไอ้พวกไว้ปลุกระดมพวกนี้คนปลุกระดมพวกนี้บอกได้เลยฮะเขาไม่มีอาชีพอะไรพวกนี้มีอาชีพรับจ้างปลุกระดมหาแดกโดยการใครมีเงินกูก็เอากูจะปลุกระดมขับไล่คนนู้นขับไล่คนนี้สังเกตดีครับ ที่รัฐบาลนี่มาจากอ่า ยึดอำนาจนะครับเขานั่งเลือกตั้งมามันก็ไม่เห็นมีม็อบไหนที่ออกมาไล่เห็นไหมมันไม่กล้าไล่ไง เห็นไหมเขารวมกันได้พอรวมกันได้พอนี่เขามารวมกันมั่งมันก็จะออกมาต้านกันก็มีบุคคลกลุ่มเดียวเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้แหละมันเป็นแบบนี้เท่านั้นเอง นะผมก็พยายามว่าบอกอธิบายแต่คนพวกนี้นะเขาเรียกว่าหูสมองกวง นะสมองมันกวงมันไม่ไม่ฟังครับ พอบอกแล้วมันแดกทั้งนู่นทั้งส้มแดกทั้งสลิมแดกทั้งนกหวีดแดกเขาจนอิ่มหมีพีมันหมดพวกนี้ นะ มันเอาความเกลียดชังไว้นั่งไว้บนเป็นที่ตั้ง มันไม่ได้เอาความความเป็นจริงมาพูด เออทำไมคุณต้อยยุ้ยเข้าไม่ได้ผมก็พยายามเชิญนะไม่ได้อีกเอาจบไม่เป็นไรเราก็ถือว่าวันนี้เราก็ทำอย่างเต็มที่ นะ แล้ววันนี้ก็บอกเลยครับเดี๋ยวผมว่าบางทีเนี่ยทั้ง TikTok ผมจะไปแล้วผมจะทำอย่าง YouTube ดีกว่า YouTube พูดง่ายดี TikTok บางทีเข้ามาแล้วก็บอกเดี๋ยวไปอะไรนะผิด อ่าอะไรของชุมชนเขา แต่ผมก็แปลกแต่เวลาบางทีเขาด่า ด่าทางรัฐบาลด่าคนอื่นด่ากันได้หยาบหยาบหยาบได้ เขาจะปล่อยให้ได้นะแต่เวลาเราพูดการเมืองแบบนี้แหมไม่ได้ฟังไม่ได้หรือว่าเขาเชียร์ใคร <laughs> เชียร์ฝ่ายค้านเหรอ <laughs> นะหาว่าละเมิดตรงนู้นละเมิดอย่างนี้แต่เวลาใน TikTok ว่าด่ารัฐบาลละเมิดรัฐบาลละเมิดนายกไม่พูดกัน นะนั่งด่าได้กันดีด่าได้กันดีกูด่ามั่งแม่งแม่งทำเป็นเดือดร้อน ไอ้ควาย กูไม่สนหรอก ไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้าที่เข้าเข้านู่นมีมีหลายอย่างหลายหน้าก็เดี๋ยวเข้าอันนู้นไปเข้าเครื่องนี้ได้ไม่ยากหรอก ไม่จำเป็นกูไม่ได้มาหวังมึงได้งงได้เงินหวังว่าได้ได้ยอดวิวยอดเงินยอดไม่สนหรอก ไม่เคยสนอยู่แล้ว หวังว่าเอาเรื่องจริงให้คนรู้แค่นั้นเนี่ยไม่นั้นมีแต่คนแม่งมีแต่เรื่องโกหกเอามาให้คนอื่น นั่งโกหกกันโกหกกันไปวันๆหนึ่ง บ้านเมืองพังหน้าก็ไอ้คนโกหกตอแหลไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมือง ดีแม่งก่อม็อบก่อม็อบปลุกปลุกระดมคน